จังหวัดนครพนมจัดงานประเพณีรวมใจไทยแสก อนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นชาวไทยแสก บ้านอาจสามารถซอฟต์พาวเวอร์ของท้องถิ่น ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมชนเผ่า สร้างรายได้สู่ชุมชน ภายในงานมีการจัดกิจกรรมขบวนแห่ของชนเผ่าไทยแสก หมู่บ้านวัฒนธรรมตำบลอาจสามารถหมู่ที่หนึ่งถึงหมู่ที่สิบเอ็ด พิธีบายศรีสู่ขวัญ การแสดงแสกเต้นสาก การแสดงรำบวงสรวงองค์มู จากพนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลอาจสามารถร่วมกับประชาชนในตำบลอาจสามารถ การสาธิตอาหารท้องถิ่นไทยแสก การจำลองวิถีชีวิตของชนเผ่าไทยแสก การประดับและประกวดซุ้มซอยจำนวน สิบ ซอยของชาวไทยแสกบ้านอาจสามารถ การประกวดเทพีธิดาไทยแสก การประกวดแม่ฮ้างมหาเสน่ห์ การแข่งขันชกมวยไทยรอบศึกวันรวมใจไทยแสก และการแสดงรำวงย้อนยุค จังหวัดมหาสารคามจัดการประกวดนางสาวมหาสารคามในงานประเพณีบุญเบิกฟ้าและงานกาชาดจังหวัดมหาสารคาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีคณะกรรมการและผู้ทรงคุณวุฒิจากหลากหลายอาชีพ เพื่อค้นหาสาวงามทำหน้าที่เป็นตัวแทนส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม ตลอดจนการส่งเสริมการแต่งกายด้วยผ้าไทยพื้นเมืองมหาสารคาม ซึ่งสาวงามตัวแทนแต่ละองค์กรจะต้องมีคุณสมบัติที่เหมาะสมตามที่กองประกวดกำหนดและมีความพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ในฐานะตัวแทนของจังหวัดมหาสารคามต่อไป สำหรับผลการประกวดนางสาวมหาสารคามปีนี้ รางวัลชนะเลิศได้แก่นางสาวภาวินีชัยภูมิ น้องเฟิร์ส รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาท พร้อมมงกุฎ ถ้วยเกียรติยศและสายสะพาย